โหวตนายกรอบ 2 ผ่านไปแล้วนะครับแต่รอบถัดไปเป็นอย่างไรเพราะว่าทางด้านประธานรัฐสภานะครับบอกว่ากำหนดโหวตนายกครั้งต่อไป 27 กรกฎาคมนี้เปิดอภิปรายคุณสมบัติให้เสร็จภายใน 5 โมงก่อนเริ่มโหวตย้ำเสนอชื่อพิธาไม่ได้อีกแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะครับรายงานว่านายวันมูหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเปิดเผยว่าการประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งถัดไปจะมีในวันที่ 27 กรกฎาคมเวลา 9:30 น.ครับและไม่วางแผนอะไรมากดำเนินการไปตามกฎหมายเมื่อเข้าสู่ระเบียบวาระก็จะมีการเสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองจากนั้นนะครับก็จะเปิดอภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อหากไม่มีปัญหาก็จะเดินหน้าโหวตตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอรายชื่อกี่คนแต่ก็ต้องยึดตัวเลขคนที่ได้เกิน 374 เสียงก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนกรอบเวลาใน